I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับผมมานี่ในการ GameOnLineTv นะวันนี้เรามาอยู่ในเกม PointBlank นะครับผมก็ นะมีปืนมาลงขายใหม่นะครับก็รีวิวช้าไปหน่อยนะ G11 นะครับผมก็ราคา หนึ่งแสนเลยนะเนี่ยแพงเหมือนกันนะ เว้ยใครตอบเฟซมาวะ นะครับผมก็ G สิบเอ็ด นะครับผม ความแรงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เลยนะโคตรแรงเลยโคตรพ่อโคตรแม่เลย นะครับผมแล้วก็ เอ่อความลั่นกระสุนเนี่ยวะเก้าสิบนะครับผม แล้วก็แม่นยำหกสิบนะครับ อืม แล้วก็ความหนักอยู่ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ถือว่าหนักปะวะ ก็ถือว่าหนักหรือเปล่า นะครับผมถือว่าหนักมั้งนะครับก็ อันนี้เรื่องถีบแนวตั้งหรือแนวนอนก็ไม่รู้นะครับผมก็สามสิบเจ็ดนะครับผมแนวตั้งหรือแนวนอนก็ไม่รู้อีกอันก็สามสิบเก้านะครับ น่าจะ V น่าจะแนวตั้งมั้ง H น่าจะแนวนอนหรือเปล่า <laughs> เดาอีกแล้วนะครับผมกระสุนที่สี่สิบแปดนัดเลยเยอะมาก ไปไปลองดูดีกว่า เฮ้ยมาถึงได้เล่นเลยเว้ย โหดูเป้าเด็เป็นกากบาทเลยอ่ะ โอ้ยแล้วค่อยดีดขึ้นเอามันยิงได้แค่สามนัดเองนี่หว่า โอ้เปลี่ยนปืนนี้เองครับผม โอ้ตรงมากอะ ตรงนะ โอ้มันยิงได้แค่สามนัดเองอะไรวะ กดรัวๆไม่ได้ ต้องยิงแล้วโยกเอาครับผมกดรัวๆไม่ได้นะ ไฟใครวะเนี่ยเอ้ย
Helmet protection. Headshot. Double kill.
โอ้โหกดรัวๆ ไม่ได้
Bomb has been planted.
โอ้โหตายเลยต้องยิงแล้วโยกเอาครับผมไม่งั้นตายอย่างเดียวเลยมันมันยิงบวกสู้คนอื่นไม่ได้ครับผม ก็เร็วนะเออเออก็ลั่นเร็วนะ มันคือมันยิงได้แค่สามนัดไงความรู้สึกมันเลยแบบว่า เออมันเลยดูลั่นช้า โอ้ย ยิง ยิงกี่ตัวเนี่ยกว่ากระสุนจะหมด นะแต่ต้องยิงแบบว่า เฮ้ยโอ้โหระเบิด ต้องยิงแบบว่าหลบๆเอาอ่ะเพราะว่า โอ้มันจะตายว่ะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ต้องยิงแบบหลบๆเอาครับผม ยังอยู่แท่นอยู่เลย ป่าถูกว่าเอ้าเหี้ยชายาไม่ได้ใส่มา เออชายาระเบิดไม่ใส่มา เหลือคนเดียวแล้วเว้ย มาเสียงกัน นี่ได้ยินเสียงอะก๊อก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  มาทดสอบปืนด้วย โอ้โหยิงโดนนั่นน่ะไม่ตายว่ะมาลองเดธแมทดูบ้างดิ คิดไปลองระเบิดมา โอ้โหไม่โดนไม่โดน อ่าตาย ได้แล้วครับหนึ่งตัว ปืนมันนิ่งนะ มันนิ่งเพราะมันยิงแค่สามนัดเนี่ยเลยนิ่ง
Double kill.
โอ้โหโดนเต็มเต็มที่ตายเลยสามนัด
Triple kill. Chain killer.
นี่ถ้าโดนเต็มๆนี่ตายเลยเนี่ยปืนโคตรแรง
Chain killer.
โอ้ ปืนมันแรงว่ะ ตัวไม่เต็มนี่ทีเดียวเต็มเต็มตายอ่ะ โอ้ เชี่ยงปาระเบิดมากดเลยเหรอวะหรือไงเนี่ย เฮ้ยเคมอ อ่า มันยิงได้แค่สามนัดเองอะไรวะ
Double kill.
ไหลไหลไหลอยู่บ้าน ไหล ยิงไหลอย่างเดียว ฝั่งนู้นมันไม่ได้ออกเลยฝั่งเราโหดเกิน
Triple kill.
เฮ้ยใครยิงวะ โอ้โหฝั่งเรามันโหดว่ะเฮ้ย ให้ออกมาให้กูยิงบ้าง อืมอืม นี่ปืนนี้ จะมีใครใช้แข่งมั้วะอยากเห็นนะ <laughs> โอ้ยสุนหมดโอ้อด นะ
Headshot.
วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว โอ้โห โอ้
Helmet protection. Chain killer.
ยืนยิงไปเลยเอ้ยระเบิดโอ้โหเหมือนหลบทันนะมันติดอะไรวะเมื่อกี้ ไง ปืนปืนแรงมากนั่นถ้ายิงได้รัวๆโคตรโกงอ่ะ อืมกดรัวๆเลยไหม ไม่โดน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 ใครเลย โอ้กลับไปแล้ว โอ้ย หงุดหงิด มันยิงได้ทีละจิกทีละจิกเลย โอ้โหกว่าจะตาย โอ้ น้องขวางประตูไหมหนุ่มฮะ อยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย
Double kill.
โอ้ น่าจะยิงได้สักห้านัดกำลังดี โอ้โหสามนัด โอ้ สามนัดแม่งไม่ทันกินเลยอะ โอ้โห ไม่ทันกินจริงสามนัด โอ้โหโดนแย่ง แต่ถ้าโดนเต็มเต็มตัวทีเดียวตายเลยครับผมสามนัดเนี่ย ไม่ได้ล้อมสองนะ
Double kill.
ถ้าล้อมสองสามนัดไม่ตายหรอก อืมตายก่อน อือหือ ไม่ได้คิวอีกแล้วจะบวกกันหนุ่มฮะนี่เป็นไงเห็นนะสามนัดเต็มๆตายเลย ปืนแรงมากประมาณตั้งยี่สิบเก้า โอ้โหโดนนะสองตัวหน้า เอาไปแล้วแล้ว โอ้ ไม่ทันกินเลยว่ะโดนล้านหมด เอ้ยอย่าอย่าอย่าเออขอดิโธ่ ต้องสอยยิงตั้งนาน เอ้ามองไม่เห็น ตัวเดียวขอได้ป่ะตัวเดียวอะ โอ้จบ ยิงไม่มันไม่สะใจเลยว่ะนะครับผม ก็ G สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่า ไม่คุ้มนะเล่นใช้ ถ้าเล่นเอาแบบฮาๆเล่นได้แต่ถ้าเล่นแบบจริงจังนี่ผมว่า ยากหน่อยเพราะว่า มันยิงได้สามนัดเองอะไม่ทันกินเขาใครเขาหรอก นะครับผมก็ปืนกับ G สิบเอ็ด หนึ่งแสนโคตรแพง บ๊ายบายไปแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ